ละครั้งงำอ่ากินอะไรตัวอะไรต่อดีนะ อ้ำกินมามะอ่ะกินมามะกินมามะอ้ำกินตัวอะไรกันดีครับ นั่นตัวอะไรลูก
กอไก่
กินกอไก่เหรออ่ะบานี่กินกอไก่นะ อ้ำอ้ำอ้ำ
แบบนี้ก็กินไก่
บานี่ก็ชอบกินไก่เหรอ
แบบนี้ก็กินกระดูกไก่
อ่ะกินให้บานี่กินตัวอะไรอีกดีนะ
อืม อืม
นั่นคือตัว
พอแพน
พอพานอ่ะบานี่กินพอพานหน่อยอ้ำอ่าให้บานี่กินตัวอะไรต่อดีลูก
พอพานอิด
พอพานอีกหนึ่งตัวเหรอ
ใช่
โอ้บานี่กินพอพานอีกหนึ่งตัวอ้ำอ้ำอ้าวให้พาบานี่กินวอแหวนบ้างดีกว่า
จอจาน
เอาบานี่กินจอจานเหรอเอาบานี่กินจอจานอ้ำ
อะไรไหมจอจาน
อ่า อร่อยมากๆครับ
นะครับ
ครับอาบานี่กินตัวอะไรอีกครับ กินตัวนอนเนนได้ไหม
ได้ ได้ครับเขียนชื่อน้องปุณก็ได้ครับ
ครับ อ่าบานี่กินนอนเนนแล้วนะ
อ้ำ
อืมอ้าว บานี่กินตัว มาม่าได้ไหม อันตัวอะไรลูก
ปาปา
อ่ะปะปะอ่ะอืม อ่ะให้บานี่กินตัวอะไรอีก อันนั้นคือตัว
บอใบไม้
บอใบไม้อ้ำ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  กินอะไรอีกดีนะ ปลาปลาอีกแล้วเหรอ
ใช่
อ่ะอ้ำอ้ำอ้ำ
อร่อยไหมครับ
อร่อยครับอ่ะให้บันนี่กินตัวลอลิงหน่อยสิบันนี่อยากกินลิง บันนี่จะกินลิงแล้ว
จะกินเหรอครับ
กินนะครับบันนี่อยากกินลิงนะครับ ไหนครับ
ครับเสือมันใจร้ายไม่ต้องกินนะครับ
ครับเอากินลิงลิง
สอเสือมันใจร้ายอยู่แล้วนะครับ
อื ม
สอเสือมันใจร้ายอยู่แล้วนะครับไม่ต้องกินนะครับ
คร
คุณให้วัดถอยกว่านะครับ
ับ ครับอ่ะบันนี่อยากกินอยากกินอยากกินน้ำในอ่างเขียนเอาอ่างให้บันนี่กินหน่อยครับ
ครับ
นั่นตัวอะไรอะครับลูก
ตัวจานกินตัวจานอีกครับ
กินตัวไหนอ้ำ อ้าวบันนี่อยากกินตัวออ่างอยากกินน้ำในอ่างแล้วหิวน้ำแล้ว
ตัวจานอีกหนึ่งตัว
อ่ะอ้ำอ้าว ไหนอะน้ำในอ่างได้หรือยังบันนี่อยากกินน้ำในอ่างจังเลย
เฮ้ยไม่ต้องกิน นี่กินน้ำนี้ก็ได้ดื่ม
อ้าว อ่ะ